สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Lovetaurant
เลิฟสรองครับ
แขกรับเชิญหนุ่มหล่อนะคะ น้องเต้นั่นเอง สวัสดีค่ะ
เย้สวัสดีครับ
รูปหล่อไหม
รูปหล่อ
หล่อ
เราเป็นพี่น้องกันได้นะพี่นะ
เราเป็นพี่น้องกันเพราะเราเล่นละครเป็นพี่น้องกัน นี่
เราสวยอะไรอย่างนั้น
ตอนนี้
ก็ชมตัวเองด้วย
แล้วตอนนี้น้องเต้มีผลงานอะไรคะ นอกจากเทวดาสาธุ
ตอนนี้ก็อันที่ประจำเลยนะครับเรียกว่าเป็นงานประจำเลยก็ได้ครับคือรายการคบเด็กสร้างบ้านครับตอนนี้ทำรายการ
คบเด็กสร้างบ้าน
ช่วยเหลือเด็กๆอยู่ครับ
อ๋อจริงเหรอเป็นรายการแนวไหนอ่ะ
ใช่ครับ เป็นรายการเพื่อเยาวชนครับ
ทุก
เราก็ออกไปตามหาเด็กๆที่เขาขยันอดทนมีความกตัญญูแล้วก็เป็นเด็กดีแล้วก็เอาเราก็เข้าไปดูชีวิตเขาแล้วก็ถ่ายทอดมาเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆหนังตอนนี้ก็จะมีภาพยนตร์เรื่องอีส้มสมหวังช่าช่า
อืม จริงดิ หนังล่ะหนัง เออใกล้ on air แล้ว
ใช่ครับเป็นแนวเดิมครับสนุกแต่ว่าทุกๆอย่างคูณสี่คูณห้าไปมากกว่าเดิมนะ
สนุกกว่าเดิม
สนุกกว่าเดิม
ก็ติดตามชมผลงานเยอะแยะมากมายแต่ก่อนอื่นนะคะ
นะครับ ฝากด้วยนะครับผม
แมนแมนอย่างนี้
อ๋อฮะ
เราจะมอบไวตามิลทูโกอินแบ็กยิ่งเขย่ายิ่งอร่อย
ยิ่งเขย่ายิ่งอร่อยใช่ไหม
ใช่อันนี้
ปกติก็กินอยู่นั่นเนี่ย
จริงอร่อยนะแล้วก็ทำมาจากธัญพืชสี่ชนิดขวด
แต่ย้ำว่ายิ่งเขย่ายิ่งอร่อยนะครับ
ยิ่งอร่อย ใช่แล้ววันนี้จะทำ
นะครับ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอะไรดีครับ
เป็นบะหมี่ หมูพะโล้
บะหมี่หมูพะโล้
ชอบไหม
บะหมี่หมูพะโล้
อืม
สามอย่างนี้คือชอบมากเลย
จริงหรือเปล่า
บะหมี่นี่ก็ชอบกินอยู่แล้ว
อืม
หมูนี่ก็เป็นอยู่แล้วด้วยช่วงนี้
อะไรไม่เห็นจะอ้วนเลยเนี่ยดูดิแบบแขนเป็นมัดๆนี่
ข้างในเนี่ยคือข้างในเนี่ย
อ่ะ
มันไม่ได้อย่างนี้ไง
อ๋อ ข้างในตรงเนี้ยได้ใช่ไหม
เป็นก้อนเดียวก้อนใหญ่อยู่นะครับ
โอเค อยู่บ้านต้องทำกับข้าวแน่นอน
ก็มีบ้างครับพี่แต่ว่ามันเป็นอารมณ์แบบว่าคือเราก็ไม่สามารถทำอะไรที่มันจุกจิกมากมายได้เพราะผู้ชายอะนะจะให้มาจำเครื่องปรุงอะไรอย่างนี้มันก็
หรือเปล่า อืม อืมก็จริง
มันมันไม่ถนัดอยู่สักเท่าไหร่
ก็ให้สาวๆทำให้ทานว่างั้นเถอะ
ใช่ ฝากพี่อ๋อมหายหน่อยสิครับ
ไม่จริงอ่ะต้องมีอยู่แล้วอื
เอาสวยๆแบบพี่สาวคนนี้ของผมเนี่ย
มยังไม่มีแล้วล่ะ
ตายละ
ตายแล้วแย่ละ น้องเต้
ยอมยอม
เราเริ่มทำก่อนนะ
ใส่อะไรลงไปบ้างครับ
เนี่ยค่ะ
เดินมาเหมือนกับจะใส่เป็น
อันนี้เป็นลูกประคบนะคะใส่ไปค่ะประคบประคบประคบอ๋อไม่ใช่ใส่ไปเลยใช่เลย
อ๋อ เหรอ แต่มันมันประคบได้นี่พี่พอเราต้มเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
จริงเหรอ
ใช่ไหม
ไม่เคยอ่ะ
เคยเคยเห็นมันเอามาคนละอย่างกันใช่ไหม
มีเหรอ คนละอย่าง คนละอย่างกัน
อ๋อตามร้านนวดนี่เขาไม่ได้เอาแจกพะโล้มาใช่ไหม
ไม่ได้เอามันนั้นมาใช่ คนละแบบนะอ่ะน้องเต้ใส่ลงไป
อ๋อ อ่า ผมคิดว่าผมจะต้องใส่พวกนี้แน่เลยใช่ไหมแล้วหมู
นี่นี่ใช่แล้ว หมูก็เดี๋ยวใส่ทีหลัง
ทีหลังนะครับ
จริงๆก็ใส่ลงพร้อมๆกันได้
อ่า
เพราะว่าน้ำเราเดือดแล้วนั่นแหละน้องเต้น้องเต้เข้าวงการมาได้ไงอ่ะ
เข้าวงการเหรอครับพี่ เป็นอะไรที่แบบว่าเกินคาดมากพี่อ๋อมเพราะผมเองไม่เคยคิดว่าผมจะมาทำงานในวงการเป็นนักแสดงได้เพราะผมขี้อายมาก
คืออะไรยังไง เป็นนักแสดง จริงหรือเปล่า ไม่จริงละ
จริงๆ
จริงเหรอ
ผมขี้อายแบบว่าตอนเด็กๆนี่คือถ้ายิ่งเจอ
เออที่สุดเลย
สาวๆสวยๆแบบ
เออ
เจ๊นะ คือถ้าอยู่ใกล้ๆอย่างนี้นะผมจะ
<laughs> หลบตาไม่มองมองต่ำตลอด
ใช่จะเจียมเนื้อเจียมตัวมาก
อืม อืม
แต่ด้วยความที่แต่ด้วยความที่เราขี้อายเนี่ยแหละครับมันเลยทำให้ผมได้เข้าวงการเพราะว่าผมได้ไปประกวด
แล้ว จ้ะ อ้าวเหรอ
Toyota Solana Presenter อ่ะฟังอาจจะงง
อุ้ย งงเพราะว่าขี้อายทำไมถึงไปประกวดล่ะ
เพราะว่าเพื่อนยุครับ เฮ้ยไปเป็นเพื่อนหน่อยดิเฮ้ยไปกันหน่อยดิไปดิไปดิไปดิ
อ่ะจริงดิเออเออ เออไปแล้วปะ
อ่ะแกไปปะ
อืม
ไปอ่ะกี่คนอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไปกันหลายคนมากเกือบสิบคน
อ๋อโอเคถ้างั้นก็โอ
แต่ผมได้ได้อยู่คนเดียวแล้วผมกลัวมากเลยนะตอนนั้นนะ
เออเออ
ตอนนั้นคือตกใจกลัวมากว่าเฮ้ย ตายละเราทำอะไรลงไปเนี่ย
เออ
แต่มันก็เป็น การประกวดที่ทำให้ผมได้เข้าวงการ
จริงป่ะ
จนมาจน จนมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
จนถึงทุกวันนี้
ใช่ครับ
แล้วเข้ามาในวงการแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างก็ขี้อาย
ขี้อายกลัวครับ
เออ
ทำอะไรไม่ถูกเลยไม่เป็นตัวของตัวเองเลย จน
เป๋เป๋เป๋งง
เราก็เลย เราก็เลย มันก็เป็นโอกาสดีที่ผมแบบได้ศึกษาเรียนรู้ได้รู้จักคนนู้นคนนี้ในที่สุดก็เลยได้เริ่มทำงานกับ พี่ปุ๊กพันธรรมซึ่งพี่ปุ๊กพันธรรมเนี่ยเป็นเหมือนพ่อผมคนเลยนะ
ที่กำกับมาหมาเลยปะ
ใช่แล้วที่กำกับมะหมาเนี่ยคือแกเป็นคนสอนทุกๆอย่างให้ผมเปิดตัวเองอะ
อื ม อืม
จนจนผมเรียกว่า ต้องขอขอบคุณพี่ปุ๊กต้องขอขอบคุณวงการที่ทำให้ผมแบบว่าเออรู้จักเปิดตัวเองได้มีมุมมองของคนอื่นมีแนวคิดของคนอื่นที่เราเอากลับมาใช้กับตัวเองได้เนี่ยอีกหลายๆเรื่องเลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยการคุยกับคนอื่นมันสนุกดีดีกว่าการที่เราแบบว่าอายๆเงียบๆอยู่ด้วยซ้ำไป
อืม อ่า เงียบอืม แล้วเพื่อนรู้สึกยังไงอ่ะที่พอเราได้แล้วเขาไม่ได้เงี้ย <laughs> เพื่อนไปติดตามผลงานเป็นผู้จัดการส่วนตัว
ก็ อะไรประมาณนั้นเด็กๆตอนเด็กๆตอนช่วงนั้นมัธยมปลายก็แบบว่าเฮ้ยเจ้เดี๋ยวเกิดแกได้เข้าวงการจริงๆนะเว้ยเดี๋ยวเราจะมาเป็นผู้จัดการให้อะไรประมาณนั้น่
อาเออ
จนทุกวันนี้เพื่อนคนนี้ก็ยังคบกันอยู่
อ่า
อ่าก็ยังแบบ
ก็คอยดูแลกันนู่นนี่
ใช่ครับ ใช่เพื่อนผู้ชายนะไม่ใช่เพื่อนผู้หญิงนะเอ้ยคบกันอยู่ด้วยเดี๋ยวอืมเอ้ยผู้หญิงแน่เลย
<laughs> เออเอ๊ะผู้หญิงแน่เลยอืมกลายเป็นผู้ชายแน่ๆเลย <laughs> ผู้ชายค่ะนิ้วกระเด้ง
แอบเป็นผู้ชายฮะ ฮะ
เล่นหนังมาก็หลายเรื่องแล้ว
อือฮึ
น้องเต้ชอบหนังเรื่องไหนมากที่สุดที่เราเล่นมา คือแบบบทบาทอะชอบบทบาทไหนอืม
บทบาทใช่ไหมครับ คือถ้าถ้าจะถามเรื่องบทบาทที่ชอบส่วนตัวนะพี่อ๋อม
ชอบส่วนตัวจ้ะ
อ่าคือมันจะค่อนข้างสับสนนิดนึงนะผมไม่ชอบ
สับสนแก
ชอบ ชอบแอคชั่น
<laughs> อ่าชอบดิชั่น
ชอบแอคชั่นมากเลยชอบ เล่นแอคชั่นด้วยแต่ว่า
อืม
ด้วยความที่เราเกิดจากหนังดราม่าเรื่องไอ้ฟักเนี่ยครับ มันเลยทำให้เราเห็น มุมดีๆเห็นอะไรดีๆจาก การเล่นดราม่า
อืม
เราสามารถดูหนังดราม่าเรื่องอื่นๆลึกๆลงไปแล้วเออเรารู้สึกดูหนังดราม่ามันสนุกได้ซึ่งก่อนหน้านั้นเราดูหนังดราม่าเราแบบว่า
อืม
โหอะไรเนี่ยร้องไห้กันทั้งวันเลย
ไม่ใช่อ่ะเออ
ไม่หนุกเลย ยิงกันดีกว่าปัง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 แต่ว่าจริงๆแล้วพอมาดูหนังดราม่ามันก็มีอะไรที่แบบสนุก
อ่า อื
ใช่
ม
เฮ้ยใส่ไวตามิลด้วยเหรอครับพี่
ใส่ไวตามิลนะอันนี้
เพื่ออะไรครับ
เพื่อให้หมูของเรานุ่มแล้วก็เพิ่มรสชาติความเข้มข้น
โอ้โหดูสีซะก่อนนะ
สีสก่อน ในระหว่างนี้ช่วยกันทำเพราะว่าเราได้รีบเสร็จได้รีบไปนั่งทานกัน
นะ เยี่ยมครับ
ดีไหมคะ
ระหว่างนั้นเราก็
เดี๋ยวรอหมูเปื่อย
ปกติพี่ผมชอบทำกับข้าวอยู่แล้วใช่ไหมครับ
พี่หมอก็ชอบนะสนุกดีนะ
อืม สนุกยังไงอะพี่
ก็ พอเราทานเสร็จปุ๊บแล้วคนทานบอกว่าอร่อยจังเลยอย่างเงี้ยเราก็
อ๋อก็จะมีความสุขกับ
มีความสุขสนุก
อื ม
จริงๆมันเป็นงานศิลปะนะน้องเต้
อ๋อถูกใช่ใช่ art
อืม นะเป็นอาร์ต โอเคงั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ
Que reste-t-il de nos amours? Que reste-t-il de ces beaux jours? Une photo, vieille photo de ma jeunesse. Que reste-t-il des billets doux, des mois d'avril, des rendez-vous, un souvenir qui me poursuit sans cesse. Bonne année, cheveux au vent, baisers volés, rêves émouvants.